ปิ้งเอ็นใหม่เท่าไหร่ปิ้งเอ็นแซ่บอยู่
หมายซีบ
แซ่บบ่ปิ้งเอ็น
แซ่บบ่แซ่บสงวนคือ
ซิมเบิง
ซิมเบิ่งหำซิมเบิ่ง
เอาข่าวนี่นะมาจังเมา
เอาสองห่อพอ
เออสองห่อเอาออกพอ
อาจักใหม่
โอ้บ่แซ่บวะ บ่แซ่บไปก่อนก็ซั่น
โอ้ย
ไปก่อนได้นี่
ของข่อยได้ที่พัก
ไปได้ไดบ่ไปได้ไดบ่
เอาพอ
บ่แซ่บ
นี่เอานี่แซ่บของข่อยนี่อ่ะ
แซ่บ
สบายดีเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางลงมาเมืองโขงเนาะเดี๋ยวเฮากำลังจะฮอดวัดภาษีแล้วก็ฮอดบอนหยังหน้ากระซังบ่บอนที่ปิ้งไก่ละลายเนาะ
แม่ หวยแม่ซังตำนานปิ้งไก่อยู่หั่น
แม่นฮอดกระซัง ถ้าเบิ่งนำกันในวันนี้เฮาก็มากับบะเลาเนาะคือบะเลาสายใต้เนาะ ถ้าเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นจังไดตำนานอยู่หน้ากระซังนี่
ปิ้งไก่เสียบตา ตำนานเนาะอย่าง
คันว่าเป็นไปได้เฮาก็อยากลองชิมเบิ่ง
สิไปซิมปิ้งไก่แล้วบ่จ่ายเงินน้องเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจังไดเดี๋ยวถามชมกันเนาะ
ว่าแม่ค้าเพิ่นสิฮ้องนำบ่คันกินแล้วบ่จ่าย
กินแล้วก็ไปเรื่อยวะ
กำลังมาฮอดยังห้วยแม่สัง
กำลังฮอดแล้วเนาะถ้าเบิ่งก่อนถ้าเบิ่งก่อน
หาเบิ่งแม่ค้าเนาะ
แม่ค้าสีแดงออกมาบ่
ว่า ตำนาน ไม่ปิ้งเอ็นเสียบตาเนาะมันปิ้งไก่เสียบตา เริ่มมาแล้วเพิ่นมือมาแล้วนี่มาแล้ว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 เพิ่นแหวนลงมึง
มาแล้วมาแล้ว
น้อง
เอาทางในบ่
ไม่ เท่าไหร่หั่น
ใหม่สิพัน
โอ
จังให้ม่เด้
เอาข่าววะน่ะ
ปิ้งเอ็นใหม่เท่าไหร่ปิ้งเอ็นแซ่บอยู่
หมายซีบ
สิพัน
แซ่บบ่ปิ้งเอ็น
แซ่บบ่แซ่บสงวนคือ
ซิมเบิง
ซิมเบิ่งหำซิมเบิ่ง
เอาข่าวนี่นะมาจังเมา
เอาสองห่อพอ
เออสองห่อเอาออกพอ
อาจักใหม่
โอ้บ่แซ่บวะ บ่แซ่บไปก่อนก็ซั่น
โอ้ย
ไปก่อนได้นี่
ของข่อยได้ที่พัก
ไปได้ไดบ่ไปได้ไดบ่
เอาพอ นี่เอานี่แซ่บของข่อยนี่อ่ะ
บ่แซ่บ
เอาซื้อซอยใน
แซ่
เอาทำมา
โชมนึงเอาหกใหม่ที่หาที่เครื่อง
ปิ้งไก่
นี่เด็กกินไก่
ไหน
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
ซิมเบิงคือมึงนึงอีซี่ เอาหกใหม่ที่หาที่ผ้าเครื่องไหน
โอ้ย
ซอยที่สมมุตินี่ละบ้าง เอาหรอ
ค่อยหมูบ่ต้องค่อยนัว
มาบัดนี้เฟอเมืองโขงเฮามาฮอดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
แซ่บหลาย
ของเฮาเป็นงัวของบ่าวเลาเป็นหมูเนาะ
ตัวนี้ใส่หลายแซ่บหลาย อาจจะแซ่บหลายจัดไปพริก ขออนุญาตกินก่อนนะบัดนี้
ตอนนี้เฮากาได้มาฮอดครัวเมืองโค้งเนาะหลังจากมากินข้าวแล้ว
กำลังข้ามไปทาบักเมืองแสน เนาะเดี๋ยวก็มีการขี่บักเนาะ
เอารถข้ามแม่นบ่
แม่นเอารถข้ามโฮ เอายังสิไปเสียขาบัก250,000แล้วก็ข้ามไปดอนขะเมาเนาะ
คือเฮาไปกลับนี่250,000บ่ได้ว่าเฉพาะแต่ไปกลับ250,000เนาะ
ไปกลับ ไปกลับ250,000
แสดงว่ามีแต่125,000เนาะ
แม่
ตอนไป เที่ยวหนึ่ง อิ่มคักเลยเนาะเบอร์เมืองโขงถือว่าแสบหลายเนาะเฮาก็กินเผ็ดแหน่ <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน
เสียชิดใส่เต็มแม็กหมดเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า
เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ทาบักว่าบรรยากาศจะเป็นแบบใดเดี๋ยวเราสิมาถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะ
แล้วก็ยังสิไปครับ เสียซิมเมืองโขงเนาะ ครับเพิ่นไปเที่ยวนำกันเนาะ
แต่ว่าเมืองโค้งเขานี่ สิเริ่มพัฒนาเบิดแล้วนะนี่ แป๊บเดียวคราวเดียวลอกเนาะเมืองโค้ง
เทคอนกรีตอ้อมดอนเลย
แต่ว่านักท่องเที่ยวนี่ก็เริ่มมาหลินหลายเติบเนาะแถวนี้
แม่
อยู่เมืองโค้ง
แล้วก็สิได้มีข่าวดีภายใน10 ปีนี้ ก็คือตึกแคบแล้วก็ตึกกระติบเนาะสิเป็นตึกที่สูงที่สุดอยู่ในลาว
เขากำลังเริ่มสร้างเนาะ
ทางภาครัฐเพิ่นกำลังเริ่มสร้างตึกที่สูงที่สุดอยู่ในลาวเนาะ เราก็ถ้าติดตามความพัฒนาของบ้านเฮาเนาะ
เอาละทุกคนตอนนี้เฮากาได้มาครับอ้ายเป็นแล้วเนาะก็คือไอชิม
ไอซิม
เนาะ
ไอซิมหัวใหญ่เฮาเนาะ ไอซิมหัวใหญ่ เพิ่นสิพาทั่วดอนเนาะดอนขะเมา
เขาเมา ไอ้เพิ่นพาทัวร์มานี่
พาทั่วซิมพาทั่วเนาะซิมหัวใหญ่เนาะสายยาเนาะ
นามสกุล
เพราะว่าเพิ่นใส่กระนอกบ่ได้
ตอนนี้เฮากาได้มาฮอดบอนลงทาบักแล้วเนาะ
เป็นบ่เฮือเขาขามมาแต่ดอนเนาะ พวกแม่ค้าชาวขายเอา เบื้องนี้แม่นดอนขะเมา ฟังเบื้องนั้นแม่นกัมพูเจีย
ฟังแบบผลเนาะ
แม่นขามฝั่งอีกดอนหนึ่งเป็นดอนนี่แม่นเบื้องนั้นเป็นเขมร
แม่นกัมพูเจียเนาะ เอาเนาะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเฮากำลังออกเครือแล้วไปเทียมห้อยออกบักบ่แม่นออกเครือเนาะตอนนี้ฮ้อนแดดแล้วฮ้อนแดด <laughs> ฟังน่ะฝนตกแต่ว่าฟังเฮานี่แดดออกคือหยังนี่เนาะ ช่วงนี้น้ำมันอยากขุ่นหลายเนาะช่วงนี้ ช่วงน้ำขึ้นฝนตกน้ำอยากขุ่นแฮง เดี๋ยวจังได๋เฮาข้ามบักไปฮอดนั่นก็สิฮอดวัด ที่ทางที่เฮาสิไปบ่เราวัดเฮาสิไปนี่
โอ้ วัดขะเมา
วัดขะเมาเนาะ
วัดจันจรแล้วก็กลายไปเลยลอง ทั่วไปเลย เดี๋ยวซิมมันสิพาไป
ว่าสิไปบ่อนไหนแหน่ถ้าติดตามรับชมนำกันเนาะ
แม่ นี่ละสิฝนนี่แหละนี่ฝนสิตกแหละ
แต่ว่าฝั่งเฮายังแดดออกอยู่
หากระปบแดดนี่โฮมขึ้นออกมาขึ้นอีกก็เป็น ยังกินเยอะ
ยังแสบอยู่เหรอ <laughs> ยังแสบอยู่เหรอ